ทัานธรรมยังธรรมมาพิคิติงกะโรมะเสงตาติคุณโยควาเสนาสโยโยมาคาปากะปริยติวิโมคะเพโทธามโมกุโลกปะปตนาตาตาตาริดารีวันธรรมหังตมะมหารังวรธรรมเมตังธรมโมยโสบปานินางสารนางเขมมุตตะมัง เทวติยานุตติฐานังวันธามิตรังสิเลนะหังธรรมะสัทธามิทัสวัธรรมโมเมสามิกิตรวธรรมโมทุคัสสะคัตะจาวิทาตาาัตะจา,าวิตัสเมธรรมะสหงนิยเทมิสริรันคิวิตานิทังวานันตหังจาริสามิธรรมะเสวะทุธรรมะตังนาฏิเมสาระนางอันยมมมังธรรมโมเมสระนางวรัง เอเดนะสัจจวัชนะวัตยังสัตว์สาสเนธรรมเมวันธรรมเนนยังปุญญังปตุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมีเหิสุงตัสเตยสสะกายณวัจยวัจเจตสวาธรรมเมกุกามังปะกตังมายังธรรมโอปปิคันหตัวเจยันตังกาลันตรีสังวริตุงวัฒเม